อ่ะ
ครับผม
ให้หมอโก๊กฝากก่อนเลยนะครับ
ครับผม สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ The Tutor พี่วรรณมาสอนครับผมแบงค์ศรรามก๊กนะครับ
ครับผม
ไทเกอร์ แล้วก็มีนนะครับผม เป็นตัวแทนของนักแสดงมาฝากภาพยนตร์ The Tutor พี่วรรณมาสอนไปดูในโรงกันเยอะๆนะครับ
ครับ อ่า
ครับอ่ะ
ไป
เชิญไทเกอร์ครับ
น้องไทเกอร์
ไป
ครับผมก็ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมสามารถไปชมพวกเราได้มาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับรับรองว่าสนุกหลอนนะครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็เชิญน้องต้นตาลครับ
เฮ้ย มีน
ครับผมก็ฝาก The Tutor พี่วรรณมาสอนด้วยนะครับผม สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
แล้วก็มีผลงานอย่างอื่นไหมฮะ
อ๋อมีละครครับมีละคร
อ๋อละครละครเรื่องอะไรฮะ
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับช่องสามครับ
อ่า ฝากกันไปด้วยนะครับ
แล้วก็ฝาก
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้เล่นด้วย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ว่าจะไปเป็นดาราสักหน่อย
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็เป็นทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนนะครับ มาฝากภาพยนตร์และก็มาร่วมแสดงลิเกนะครับ พบปะแฟนคลับทุกๆคนที่อยุธยานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สิบห้า นี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ฝากด้วยนะครับ ปรบมือให้กับน้องๆนะครับ
ครับ
ฝากติดตามผลงานน้องๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ฝากดูแลพ่อเฒ่าเสือฟ้าด้วยนะ
ไป ไอ้หนุ่ม
ช่วงนี้พ่อเขา